ครับ บัญชาข้าวหอมมะลิสุรินทร์สวัสดีครับ จุงกะแมวบางปวนกรุบคเนียเด้อบัด วันนี้ผมก็จะมาขอฝากนะครับ เพจของผมนะครับยนต์นะครับ เป็นเจ้าของเพจบัญชาข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ เพจของเราก็คือขายข้าวสาร มีข้าวหอมมะลิสุรินทร์แล้วก็ข้าวกล้องหอมมะลิสุรินทร์นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าว เป็น ของชำร่วยของรับไหว้ของที่ระลึกต่างๆ ที่ทำจากข้าวสารนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้หรือใครต้องการนะครับ มาสามารถคุยรายละเอียดคุยแบบคุยอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ มาตกลงราคากันงานต่องานได้เลย โดยที่แบบท่านประหยัดสูงสุด ผมมีกำไรอยู่ได้ อันนี้โอเคครับ เราโอเค happy ทั้งสองฝ่ายครับ เราไปกันได้ครับ มาปรึกษากันได้นะครับ จริงๆเพจของผมทำมาก็คือความตั้งใจคือ เราเห็นปู่ย่าตายายของเรา จริง ๆ เราโตมาเราเห็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำข้าวเสร็จแล้วเขาขายเป็นข้าวเปลือกส่งให้กับโรงสี ซึ่งราคามันจะถูก กดหรือราคามันตามท้องตลาดนะครับ ตาม rate ของแต่ละ ปีนั้นๆไปอะไรเงี้ยซึ่งรวมแล้วหักลบกบหนี้ตั้งแต่เราปลูกมาหักค่าใช้จ่ายต่างๆ มันไม่ค่อยเหลืออะไรหรือบางครั้งมันขาดทุนอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยอยากจะทำยังไง ให้สามารถที่เราทำข้าวของเรามาแล้วทำข้าวของเราเราก็รู้สึกว่าทำมันดีนะครับทำแล้วก็เราก็มีกินอะไรครับ ทำมาแล้วเราขายได้ กำไรมากขึ้นกว่าเดิมอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยคิดจะทำยังไงดีก็เลยอ่ะเอางี้ดีกว่าเราคิดจะขายข้าวสาร โดยที่เราเกี่ยวข้าวเปลือกได้แล้ว เราไปสีที่โรงสีชุมชนของเรา โดยที่สีเนี่ยไม่มีการขัดสีอบมอดอะไรต่างๆเลยนะครับ สีเสร็จก็มาคัดพวก หญ้าพวกเม็ด เศษอะไรต่างๆออกนะครับ แล้วก็มาเป็นแพ็คเป็นแพ็คบล็อก1กิโลเป็นแพ็คสุญญากาศนะครับ ที่เราแพ็คเป็นสุญญากาศก็คือเราอ่ะอยากให้ข้าวของเราที่ว่าข้าวหอมมะลิสุรินทร์เนี่ยมันอร่อย เราอยากให้คงความอร่อยและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราสีมาใหม่ๆอยากให้คงความใหม่มันจะหอมมันจะนุ่มกว่าเดิม กว่าข้าวเก่าหลายๆเท่าอะไรครับ มันจะอร่อยครับ เราจะประทับใจอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกเป็นแพ็คสุญญากาศ แพ็คสุญญากาศเนี่ยมันจะคงความหอมเก็บข้าวไว้ได้นาน มอดไม่ขึ้นแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีอากาศอยู่ข้างในอะไรเงี้ยครับ แล้วก็1กิโลเนี่ย มันเหมาะสำหรับ ทุกๆบ้านแหละครับ เวลาเราหุงเราคงไม่ได้หุงทีละหลายๆ กิโลหรือหุงทีละเยอะๆหรอกครับ เราหยิบมาทีละกิโลถ้า เราบางมื้อเรากินข้างนอกเราก็ไม่ต้องแกะนะครับไอ้ข้าวที่เหลือสมมติเราขังไป10โลอีก9โลเราก็เก็บไว้ได้ มั่นใจว่าเราแกะเมื่อไหร่อร่อยเมื่อนั้น แกะเมื่อไหร่หอมเมื่อนั้น แกะเมื่อไหร่ใหม่เมื่อนั้น อย่างเงี้ยครับที่เราเลือกเป็นสุญญากาศ สำหรับราคาขายของเราก็คือตั้งอยู่ที่50บาท 50 บาทเนี่ยเราคำนวณมาหมดแล้วครับ เราอยากให้ส่งฟรีได้ทั่วประเทศ ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคทุกๆภาคของประเทศไทยครับ สามารถสั่งของเรา50 บาทเนี่ย5กิโลขึ้นไปส่งฟรีได้ทุกบ้านเลยครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เราอยากส่งต่อส่งความอร่อยให้กับทุกๆท่านนะครับและอยากให้มาลองดูครับข้าวของเราครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์จริงๆก็มีหลายเจ้าครับ แต่ของเราก็เป็นเพจเล็กๆ เพจของผมเองเนี่ยลูกชาวนาครับพ่อแม่ผมเองก็ทำนา ก็ฝากไว้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้เราด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากพูดต่อเลยครับ ว่าเพจบัญชาข้าวหอมมะลิสุรินทร์ข้าวอร่อยมากครับ ขอบคุณครับ